One, two, three, four, five, six, seven, eight.
สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับหลุยเกมเมอร์นะครับ ถ้าใครดูใครใครดูก็ขออย่านะ ขอทำได้ไหม ไม่ได้นะครับ ผมจะมา cast เกมนินจากันนะครับ แล้วผมจะมาเออก็ไม่ได้คลิปถ่ายแค่ถ่ายแค่อาจจะถ่ายแค่บางวันนะฮะ มามาเริ่มฝึกกันนะนินจา นินจาหนูน้อยจอมฝึกหัดนะนะ นี่อย่างแรกเราต้องเด้งดึงก่อนเด้งดึงให้เรียบร้อยก่อน ดึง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 ขึ้น ขึ้นไปช้าจังวะ ดูครับดินจาผมสามารถเท่นะครับนี่ครับการขึ้นจะเป็นอย่างนี้ก่อนนะ เพราะผมฝึกซ้อมมาอะไรไม่ยังไม่ค่อยถึง นี่นะการนี่เนี่ยชึบ ให้เขากระโดดก่อน ชึบ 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 อือหือ อือหือเกมนี้ก็ฮานะเดี๋ยวทำให้ดู แต่เราจะไม่ทำนี้นะ เกมนี้ก็คือ ก็ผมจะมาใช้กันนะฮะ นี่อย่างช่าอย่างนี้ก็คืออย่างนี้ นี่นะ สามารถจับเหวี่ยงมันได้นะครับโหดร้ายไปเปล่า แต่อย่าไปเหวี่ยงมันมากนะครับถ้าการฝึกคุณมันจะไม่ดีครับ อย่างแรกเราก็สามารถจูงขาไปได้นะ แล้วเราก็สามารถแบกอย่างนี้ก็ได้แล้วก็จิ้ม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 มาเนี่ยอย่างนี้นะฮะ ต่อไปคือ มันไม่มีอะไรเล่นเลยอะเอาง่ายๆอะเดี๋ยวในแป๊บเดียวเดี๋ยวผมก็จะลงนะ นี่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 เอ้ยจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน จะไปไหนจะไปไหน มานี่อย่ามึน เออเอาเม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 ากัญชาเหรอ เอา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 เออ นี่เดี๋ยวเราจะแก้กันนะปุ๊บ เอา ว้าวว้าวว้าวเอาเอาว้าวแล้วว้าวแล้ว เอาเอา ล้มเองทำเองเอา เอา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  อะไรของมันวะเฮ้ยเอาเอาดีๆเอา เอานี่ผม แค่ทำไหมเนี่ยมันก็เลยแบบเดี๋ยวนะ เอาเอาจริงละเออ เอาดีๆหน่อยดิเออซ้อมไหมเนี่ย ไม่เจ็บเบานะต่อยนึงเปล่าๆเอา ติดต่อยดิเฮ้ย รีบต่อยแล้วพลังนี่ นี่เทพปะล่ะ อ่า ถ้าเราเสร็จแล้วเราก็จะสามารถเรามา ดูผลการฝึกซ้อมของเรานะ ว่าเออนี่นะ นี่นะ การฝึกซ้อมเรา เวลามันจะขึ้นมันจะขึ้นยังไงคอยดูกัน ก็ทำไมถึงมันขึ้นอย่างนี้นะฮะ ปกติเวลาจะขึ้นมันจะกระโดดนะฮะ ก็คือเวลไม่ค่อยพอนะ นี่ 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 นี่นะ นี่ฮะ ก็ใครดูอาจจะมันภาพเล็กๆหน้าจอเล็กนะฮะ เออ เออ นี่นะ การฝึกซ้อมของเรานะ นี่นะ ฝึกซ้อมของเรานะ อ้าวเว็บใหม่ครับหรือเปล่าวะ อ้าวผมได้แล้ว ถ้า ถ้าใหม่แล้วครับ น่าดีใจด้วย ดีใจด้วย นะครับผม มาเจ้านินจาจอมแก่นน้อย ไม่ใช่จอมแก่นดี เดี๋ยวจะมีลูกโป่งออกมาก่อน ลูกโป่งอะ อืมเครียดเลย โคตรแพงเลยเดี๋ยวอะไร นี่อะไรอ่ะ นี่กี่เม็ดหกสิบเม็ด พระเจ้า ใครจะทำได้ โอ้นี่เท่าไหร่ อะไร เออ ใหญ่หน้ามันวะ หน้าเป็นยังไงวะ แต่เมื่อหน่อย เออ ดับเบิลเวลไปเพิ่มนะ ทำหน้าดีใจด้วย เฮ้ย ได้สองดาวแล้ว เฮ้ย มันก็จะนานป่าวะ เอา อีกดิ เออ เครื่องอาจจะไม่ค่อยอะไร โหลดเกมเยอะเกิน ต่อไปผมจะ cast ก็คือเกมรถนะฮะ ก็ ตอนนี้ก็เจ็ดสิบเอ็ด subscribe นะครับ ก็ กดไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็น กำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ที่คนกดให้ผมนะครับ กดเข้ามาเยอะเลย จะได้ฉลองแสน subscribe นะครับ ให้แสนผมจะฉลองอะไรดีนะ นะครับ นี่เขาเรื่องเลย กระโดดท่าไม้ตาย ตุ๊บ อืม เฮ้ยไว้ใหม่แล้ว ไปก่อน ไปก่อน เอาไปก่อน เอาไปก่อน อุ้ยอะไรอะไร level up level สาม เย่ อะไรอะไรอ่ะ อ้าวคุยกับ <laughs> ข้าข้าจะให้เจ้าคือ นินจาอะไรเขาทำกันวะ ฝันอะคืนที่ฝันมาหรือมันไปหายตัวเอง อ้าวอะไรอะไรอะไร อะไรไม่เอา อะไรไม่เอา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  โอ้ อะไรอะ เปิดกล่องมาก กล่องลิสมี เปิดอะไรเปิดอะไรเปิดได้อะไร อ้าวได้ได้ได้นี่มา เดี๋ยว มีอะไรของใหม่ๆไหม อาจจะมีก็ได้ก็คือ นี่ นะฮะ ใหม่ อันใหม่ล่าสุดเลยใช่ไหม ยี่สิบบาทก็ถูกนะ นี่คือการฝึกซ้อมนะของมัน โว้ไม่ไหวแล้ว นะจ๊ะนะจ๊ะ เฮ้ยเอามานี่มานี่มานี่ มีการฝึกซ้อมเออ นี่นะการฝึกซ้อมของเรา นี่นะ แล้วก็ต้องตีกันเตะนะ เว้ยโคตรดีนะ เดี๋ยวสี่แล้ว ก็อาจจะไม่ค่อยสนุกกันได้นะครับก็ ก็ขอยิ้มแย้มกันนะฮะ <laughs> ไม่มีอะไรมากอ้าวไปไหนอะ ไปไหน ออกมา ก็ ก็ไม่มีแล้วบ้างนะ ใครดูอาจจะไม่ใช่เต็มหน้าจอก็ได้นะอาจจะเป็นแบบเหมือนเราถ่ายรูปกันนะ ก็นินจาก็ขอฝากตัวก่อนนะครับ อย่าลืมติดตามหลุยเกมเมอร์ด้วยนะครับบ๊ายบายยกมือกันดิ อย่าลืมฝากติดตามด้วยล่ะไปแล้วหลุยเกมเมอร์ไปแล้ว เออ เอ๊ะก็ ลาก่อนนะครับเก็บกับเกมนินจา นะครับผม ตลกฮาๆกันนะครับ ก็ขอฝากตัวด้วยนะครับสวัสดีครับลาก่อนนะครับ จุบุจุบุลาก่อนนะครับ